อันน่าเศร้าสลดยิ่งของพระเยซูเจ้า
ขอทรงโปรดเมตตาลูกทั้งหลายและชาวโลกทั้งมวลเถิด
เดชะพระมหาทรมานอันน่าเศร้าสลดยิ่งของพระเยซูเจ้า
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 ขอทรงโปรดเมตตาลูกทั้งหลายและชาวโลกทั้งมวล
โปรดแสดง พระเมตตา ต่อข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด พระเจ้าข้า ข้าแต่พระบิดานิรันดร
ลูกขอถวายแด่พระองค์ซึ่งพระกายพระโลหิตพระวิญญาณและพระเทวภาพแห่งพระบุตรสุดที่รัก
ของพระองค์
พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าของลูกทั้งหลายเพื่อชดเชยบาปของลูกและของชาวโลกทั้งมวล
เดชะพระมหาหรมานานาเศร้าสลดยิ่งของพระเยซูเจ้า
ขอทรงโปรดเมตตาลูกทั้งหลายและชาวโลกทั้งมวลเถิด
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 ข้าแต่พระเจ้า
ผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ทรงฤทธิ์และผู้มิรู้ตาย ขอทรงโปรดเมตตาลูกทั้งหลายและชาวโลกทั้งมวลเถิดข้าแต่พระเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ทรงฤทธิ์และผู้ไม่รู้ตายขอทรงโปรดเมตตาลูกทั้งหลายและชาวโลกทั้งมวลเถิดข้าแต่พระเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ทรงฤทธิ์และผู้ไม่รู้ตายขอทรงโปรดเมตตาลูกทั้งหลายและชาวโลกทั้งมวลเถิด
บทภาวนาเวลาบ่ายสามโมง ข้าแต่พระเยซูเจ้า
พระองค์ได้สิ้นพระชนม์สายธารแห่งชีวิตได้หลั่งไหลออกมา
เพื่อวิญ
เพื่อวิญญาณทั้งหลายและมหาสมุทรแห่งพระเมตตาได้เผยออกเพื่อมวลมนุษย์โอ้องค์ทานแห่งชีวิตพระเมตตาอันสุดจะอย่างได้ของพระองค์โปรดทรงห่อหุ้มและชโลมชาวโลกทั้งมวลด้วยพระเมตตาและประทานพระเมตตาของพระองค์แก่ลูกทั้งหลายจนหมดพระหฤทัยด้วยเถิดพระเจ้าข้า
โอ้พระโลหิตและน้ำ
ซึ่งหลั่งไหลมาจากพระหฤทัยของพระเยซูเจ้าเป็นท่อทานพระเมตตาเพื่อลูกทั้งหลายลูกวางใจในพระองค์โอ้พระโลหิตและน้ำซึ่งหลั่งไหลมาจากพระหฤทัยของพระเยซูเจ้าเป็นท่อทานพระเมตตาเพื่อ
ลูกทั้งหลายลูกวางใจในพระองค์
โอ้พระโลหิตและน้ำ
ซึ่งหลั่งไหลมาจากพระหฤทัยของพระเยซูเจ้าเป็นท่อทานพระเมตตาเพื่อลูกทั้งหลายลูกวางใจในพระองค์
เชิญคุกเข่า
พระองค์ได้ประทานอาหารจากสวรรค์แก่มนุษย์
อาหารนี้แหละเลี้ยงวิญญาณข้าพเจ้าอย่างแท้จริง
เราจงภาวนา ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ประทานศีลศักดิ์สิทธิ์น่าพิศวงนี้ เป็นอนุสรณ์ระลึกถึงพระทรมานของพระองค์ โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเคารพสักการะ พระธรรมลำลึก แห่งพระวรากายและพระโลหิต เพื่อจะรับรู้เสมอ ถึงผลของการกอบกู้ด้วยเถิด พระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระบิดา และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
จงสรรเสริญพระเจ้า
จงสรรเสริญพระนามศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
จงสรร
เสริญพระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าแท้และมนุษย์แท้ จงสรรเสริญพระนามเยซู จงสรรเสริญพระฤทัยศักดิ์สิทธิ์ยิ่งของพระองค์ จงสรรเสริญพระโลหิตศักดิ์สิทธิ์ยิ่งของพระองค์ จงสรรเสริญพระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิท จงสรรเสริญพระจิตเจ้าพระผู้บรรเทา จงสรรเสริญพระนางมารีผู้ศักดิ์สิทธิ์พระชนนีของพระเจ้า จงสรรเสริญการปฏิสนธิศักดิ์สิทธิ์และนิรมนต์ของพระนาง จงสรรเสริญการรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์อย่างรุ่งโรจน์ของพระนาง จงสรรเสริญพระนางมารีพรหมจารีและมารดา จงสรรเสริญนักบุญโยเซฟพระสดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งของพระนาง จงสรรเสริญพระเจ้าพร้อมกับทูตสวรรค์และผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตรงตามองค์ไม่ขอเปลี่ยนใจ ข้าจะเดินตามพระองค์นั้นเรื่อยไป ด้วยความรักจากใจ จะสุขนิรันดร ให้วิญญาณเริ่มพ้นสู่ความเมตตา ดวงใจชื่นหนักหนา เมื่ออยู่กับพระองค์ สุขใจเมื่อใกล้พระองค์ เมื่อข้าเดินตรง ตามองค์ไม่ขอเปลี่ยนใจ ข้าจะเดินตามพระองค์นั้นเรื่อยไป ด้วย พระผู้
เจ้าทั้งหลายจะนำคำสรรเสริญจากปากมาถวายแทนคุณ จะไม่เรียกสิ่งที่มือของข้าพเจ้าได้สร้างขึ้นอีกต่อไปว่า พระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพราะลูกกำพร้าพบพระกรุณาในพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราจะรักษาเขาให้หายจากความไม่ซื่อสัตย์ของเขา เราจะรักเขาด้วยใจจริง เพราะเราจะไม่โกรธเขาอีก เราจะเป็นเหมือนน้ำค้างสำหรับอิสราเอล เขาจะผลิดอกเหมือนดอกลิลลี่ เขาจะหยั่งรากเหมือนต้นสนสีดาแห่งเลบานอน กิ่งก้านของเขาจะแผ่ขยาย เขาจะงดงามเหมือนต้นมะกอกเทศ และจะมีกลิ่นหอมเหมือนเลบานอน
ตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นธรรม